เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลฎีกา แขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนคร ซึ่งก่อสร้างขึ้นใหม่บนที่ตั้งอาคารที่ทำการศาลฎีกาหลังเดิม เริ่มก่อสร้างปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วเสร็จเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นอาคารสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์ มีภูมิสถาปัตย์ที่สอดคล้องกับภูมิทัศน์โดยรอบเกาะรัตนโกสินทร์ ศาลฎีกาเป็นศาลยุติธรรมชั้นสูงสุด มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีที่รัฐธรรมนูญหรือกฎหมายบัญญัติให้เสนอต่อศาลฎีกาได้โดยตรง อาทิคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีที่อุทธรณ์หรือฎีกาคำพิพากษา หรือคำสั่งของศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค โดยคำสั่งหรือคำพิพากษาของศาลฎีกานั้นจะถือเป็นที่สุดทั้งยังมีภารกิจตามที่รัฐธรรมนูญหรือกฎหมายอื่นบัญญัติไว้ ศาลฎีกาเป็นศาลสูงสุดของประเทศ มีประธานศาลฎีกาเป็นผู้รับผิดชอบราชการศาล ทำการบริหารศาลฎีการ่วมกับรองประธานศาลฎีกา หก คน และประธานแผนกคดีต่างๆ สิบเอ็ด คน ในการนี้ทรงฉลองพระองค์ครุยตุลาการศาลยุติธรรมและประทับณห้องประชุมใหญ่ศาลฎีกา เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของศาลยุติธรรมเดิมการประชุมใหญ่ศาลฎีกาคือการประชุมที่องค์ประชุมประกอบด้วยผู้พิพากษาทุกคนในชั้นศาลฎีกามาประชุมพร้อมกันเพื่อวินิจฉัยและตีความในปัญหาข้อกฎหมายซึ่งยังไม่เป็นที่ยุติของบรรดาอรรถคดีที่ขึ้นสู่ศาลฎีกาและข้อกฎหมายที่ผ่านการวินิจฉัยโดยที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาจะได้รับการยอมรับให้เป็นบรรทัดฐานของการใช้และตีความกฎหมายของประเทศต่อมารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยได้มอบหน้าที่และอำนาจอีกหลายประการ ห้องประชุมใหญ่ศาลฎีกาแห่งนี้จึงเป็นห้องประชุมที่สำคัญที่สุดของศาลยุติธรรม และพร้อมกันนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่เหล่าตุลาการศาลยุติธรรมในชั้นศาลฎีกาเพื่อเป็นหลักในการดำรงตนและครองงานภายใต้พระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์
อาคารที่ทำการศาลฎีกา ซึ่งได้สร้างขึ้นมา ใหม่บนที่ตั้งอาคารที่ทำการหลังเดิมนี้ มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน ควบคู่ไปกับประวัติศาสตร์แห่งการยุติธรรมของไทย นับเนื่องมาจากรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีการปฏิรูป ระบบศาล สร้างศาล ศาลสถิตยุติธรรมขึ้น ห้องประชุมใหญ่ศาลฎีกานี้ ก็เป็นสถานที่ ที่มีความสำคัญ ต่อบ้านเมือง เพราะนอกจากจะเป็นที่สำหรับประชุมกัน เพื่อคัดเลือกผู้พิพากษา ให้ทำหน้าที่วินิจฉัยตัดสินคดีต่างๆตามรัฐธรรมนูญ และคัดเลือกผู้มีคุณสมบัติเหมาะสม ให้ทำหน้าที่ในองค์การอิสระต่างๆแล้ว ยังเป็นที่สำหรับประชุมใหญ่เพื่อพิจารณา และตีความข้อกฎหมายสำคัญสำคัญ อันนำไปสู่บรรทัดฐานในการบังคับกฎหมายของประเทศด้วย ข้าพเจ้าเชื่อว่าทุกท่านทุกฝ่าย ผู้มีส่วนร่วมในงานศาลยุติธรรม คงจะมีความ ภาคภูมิใจ ในเกียรติประวัติของที่ทำการแห่งนี้ ทั้งคงจะได้รำลึกถึงความสำคัญ ของหน้าที่ ที่แต่ละคนมีอยู่ ในการอำนวยความยุติธรรม ให้แก่ประชาชน และประเทศชาติ จึงขอให้ทุกท่าน ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความรู้ในหลักวิชาการ และกฎหมาย ประสบการณ์ที่ได้สร้างสมมา รวมทั้ง วิจารณญาณที่ถูกต้อง ตามหลักเหตุผลและหลักธรรม เพื่อจรรโลงรักษาความยุติธรรม อันเที่ยงแท้ ให้บังเกิดความวัฒนาผาสุก แก่ประเทศชาติและประชาชนสืบไป
และพร้อมกันนี้ทรงวางพานพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์พระบิดาแห่งกฎหมายไทยบริเวณด้านหน้าอาคารศาลยุติธรรม ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จจากบริเวณประตูด้านหน้าอาคารศาลยุติธรรมไปจนถึงพระแม่ธรณีบีบมวยผมตลอดเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่านราษฎรต่างพร้อมใจเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญอย่างต่อเนื่อง